โอเคฮะ สวัสดีทุกคนนะ อยู่กับผม DarkMaple นะฮะ อยู่กับเซิร์ฟ mc-vzone นะฮะ ขอแสดงความเสียใจกับทุกคนที่ของหายนะฮะ แล้วก็ประกาศถึงตอนนี้เซิร์ฟของเราเปิดแล้วนะครับผม ตอนนี้มี player ออนไลน์ว่าอะไรขึ้นมา player ออนไลน์อยู่ 18 คน สำหรับใครที่เติมไป เพิ่งเติมไปนะ ตอนที่เซิร์ฟใกล้จะรีอ่ะใครที่เติมไปสามารถมาติดต่อรับของคืนได้ที่ทางแฟนเพจ ของเซิร์ฟ mc-vzone นะครับ ตอนนี้เราได้เปิดเซิร์ฟลง เปิดเซิร์ฟแล้ว <laughs> เปิดเซิร์ฟลงนี่นั้นปิดเซิร์ฟลงแล้วฮะ ตอนนี้ขณะย้ำนะ ตอนนี้เซิร์ฟเราเปิดแล้วนะฮะ quest ก็มามากมายเลย นักเดินทาง ส่วนสร้างบ้าน ระบบ dungeon กำลังทำเหมือนเดิมนะฮะ กรุณารอสักครู่นิดนึง มันรอบนี้ของอาจไม่เฟ้อนะฮะ แอปเปิลทองนี่เฟ้อแน่นอน มาดูที่ เว็บเติมเงินนะ เว็บเติมเงินของเราคือ mcvzone.net IP เข้าได้ทั้ง 2 IP 27.254.0.83 หรือ mcvzone.net นะครับ ให้ดู quest คร่าวๆของรอบนี้ก่อนนะ อยู่ในเอ่ย quest ดาบ เนื้อเน่า เนื้อเน่าทองกับเหล็กก้อนโตมาแลกเป็นดาบคนจนระดับ 2 ดาวนะ ระดับ 3 ดาว ระดับ 4 ดาวก็เลื่อนขึ้นมาด้วย ระดับ 5 ดาว แล้วก็ ระดับ 6 ดาว แล้วก็ระดับ 7 ดาว แล้วก็ระดับ 8 ดาวนะครับผม เช่นดาบที่ผมถืออยู่นี่ระดับ 8 ดาว quest ขวานยังไม่มีนะครับสำหรับคนที่เล่นสายขวานก็รอสักครู่ quest pickaxe ยังไม่มี quest ปีกแล้วออกมาปีกกรงเหล็กวิ่งเร็วนะฮะ บวกความเร็ว 20% ก็บอกไว้คร่าวๆนะ ให้มาเล่นเองของฟรี ของฟรีให้เกิดให้เปิดกล่องตรงนี้นะ เปิดเปิดเปิดหยิบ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 เข้าไปเลยนะฮะ ไม่ต้องซีเรียลนะซีเรียลในอาหารเช้านะก็เฮีย ก็บอกคร่าวๆนะ มาดูรายละเอียดในเซิร์ฟได้ ตอนนี้ออนไลน์อยู่ 18 คนนะฮะ ฝากประกาศต่อนะเซิร์ฟของเรากลับมาเปิดอีกรอบแล้วนะครับผม ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe หรือกดแชร์เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆครับผม สวัสดีครับ